โอเคครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นหมายที่มันน้ำใสๆนะ ผมแนะนำให้ตีเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเดินเข้าไปนะครับ มีสิทธิ์ที่มันจะแบบ ปลาตรงเนี้ยมันจะวิ่งลงไปนะครับ ตรงนี้น้ำมันตื้น ผมจะหวดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ตีลงไปเลย เรียบร้อย ตีได้แบบ ห่วยแตกมากเลยอะ ตีขึ้นเป็นยอดไม้เฉยเลย อื้อหือกัดเลยเหรอ กัดเลยอะ ตีลงปุ๊บกัดเลยครับ จะให้ผมทำยังไงล่ะ ผมก็เยอะกับปลาอยู่เมื่อกี้เนี่ย คิดว่ามันติดหญ้า ผมก็ลองดึงดึงสายมันวิ่งนะครับ สะกิดเป็นติดอะครับ เหยื่อดี เหยื่ออะไรก็ไม่รู้โคตรดีเลย งงเลย ตีลงไป กำลังกอนะครับ นึกว่าติดหญ้านะครับ มันตึ๊ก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 แล้วสายมันวิ่งอ่ะ ผมก็ต้องวัดดิครับ สะกิดเป็นติดนะครับ บอกก็คำเดียว <laughs> คือติดง่ายนะเวลาเอาปลามันดึงนิดหน่อยบางที มันก็เข้าเนื้อแล้วครับ ไม่ได้คุยนะ ไม่ได้โม้นะของจริงครับ ต้องลองครับผม พูดแล้วจะหาว่าโม้ กับเม่นแคะนะครับ สะกิดเป็นติดนะครับ ปลากัดง่ายด้วยบอกได้คำเดียวนะครับ ไม่มีถือว่าเชยนะ บอกได้คำเดียว เหยื่อค่ายเล็กๆนะครับ ค่ายไม่ใหญ่นะครับ ก็แต่ว่ามี มีวางขายทั่วประเทศนะครับ ก็ลองดูนะครับ บางร้านก็อาจจะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่แต่ผมว่าน่าจะมีตอนนี้ก็ของกระจายทั่วประเทศแล้วครับ ลองดูนะครับ ฝากเหยื่อแบรนด์เล็กๆนะครับ ของน้าบอลนะครับ ทำตั้งใจทำขึ้นมาครับ ทุกตัวครับผม แล้วก็ คืออยากจะทำให้มันแบบดีที่สุดนะครับ เน้นประสิทธิภาพครับผม อันนี้ปลากัดง่ายมาก ต้องลองนะครับ ไม่ควรพลาด สุดยอดครับผม กล้องก่อน ลูกปลาอยู่ริมๆเหมือนกันเนี่ยครับ ปลามันชอบอยู่ริมๆนะปลาช่อนเนี่ย แต่ลูกปลาอยู่ ติดริมตลิ่งเลย ไม่รู้ลงไหมยัง อืม ไล่นะครับ อืม พอหยุดตีมกัดลูกปลาโชว์ อืม ตาย บอกได้คำเลยว่าตายตายยังเครียด วอเตอร์ฟัมแล้วเร็วสูง ตัวแค่นี้ ตัวเล็กมากนะครับ กัดลูกปลาตาบตาบตาบนี่ตัวนี้เอง อ่ะเดี๋ยวปล่อยแป๊บตัวนี้ ตัวเล็กครับ กัดเหมือนใหญ่อ่ะ โอ้เขาหักตายไปแล้วมั้งนี่ครับแรปเตอร์นะครับ วิทขึ้นมามันบกเลยครับ วิททิ้ง สไลด์ออกมาอ่ะเดี๋ยวมันยังไม่ตายนะปล่อยไปแล้วกัน ไปโชคดีไป ตัวเจ้าเล็กไปหน่อยนะครับ ถ้าเจ้าไซส์อวบๆมานี้เสร็จ โดนแน่นอน นะครับ ตัวเล็กก็โดนครับตัวเมื่อกี้เล็กมากครับไซส์แบบโอ้โหยังเป็นลูกปลาอยู่เลยนะครับ ปล่อยมันไปทำพันธุ์กันโอเคครับผมแรปเตอร์ อย่าให้เห็นตัวครับผม สุดยอด